อืม ดูดนะเด้อ อืม อืม แซ่บ มามามา คำนึกตอนไปเลยค่ะ แหนมเห็ด แซ่บๆ เนาะ สวดจานจ้ะพี่น้องจ๋า ตำซั่วเผ็ดๆแซ่บๆค่ะพี่น้อง แซ่บ แซ่บเลียครกค่ะ ตำซั่วแหนมเห็ดเด้อค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ กินกับแหนมเห็ดแซ่บๆตำซั่วค่ะ ฉ่ำๆเผ็ดๆเลยจ้า แหนมเห็ดพุ่นน่ะเอ้ยเป็นตาแซ่บตาหน่ายมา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 แซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับตุ่นอีกแล้วในช่องตัวตุ่นกินแซ่บพี่น้องจ๋ามื้อนี้ได้ตำซั่วสวด สวดถาดค่ะบ่แม่นสวดจานเนาะสวดถาดโม่โจเลยจ้าพี่น้องจ๋าเอ้ยตำซั่วใส่ปะพุ่นน่ะอีปูนะอีปูดองค่ะ พุ่นน่ะ พี่น้องมากินนำกันพุ่นมันสิเบิดบ่หลายโพดหลายโพ ได้แหนมเห็ดมากินกับนำเด้อค่ะมื้อนี้เด้อแล้วก็ผัก ผักกาดอยู่ข้างบ้านนั่นล่ะ แหนมเห็ดนะคะ บ่ได้กินโดนแล้วเด้เนาะแหนมเห็ดเนาะ ฉ่ำๆมากค่ะ ลงมือกินกันเลยเฮ้ย พี่น้องมามามา โอ้ข้อยสิกินจั่งใดล่ะคือสิกินถนัด เอา ลูกจักหน่อยดู <laughs> อืม อืม ดูดนะเด้อ อืม อืม แซ่บ มามามา คำนึกตอนไปเลยค่ะ แหนมเห็ด แซ่บๆ เนาะ สวดจานจ้ะพี่น้องจ๋า อืม อืม แซ่บ อืม มื้อนี้เลี้ยงลูก ลูกชาย <laughs> นอนอยู่ข้างๆแม่ แซ่บ อากาศมันเปลี่ยนนิดหน่อยก็ ไข้ก็ไอ บ่ว่าแต่เด็กน้อยล่ะค่ะ ผู้ใหญ่ก็มีเนาะ ปุ่มเขาคำใหญ่ๆค่ะ อือหือ ก้ามปูนะ มาเด้อสิว่าบ่เอิ้น ผู้ใดเห็นคลิปน้ำลายไหลอ่ะ จักเสียงนกเสียงหนูค่ะ บรรยากาศอยู่หน้าบ้าน อืม แหนมเห็ด แซ่บ หลุดออกไปเลย <laughs> เฮีย อืม แซ่บค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง อืม ผักปลอดสารพิษ ผักกาด เอ้ย เต็มถาดบางใหญ่มาเด้อ อืม อืม เด็ดมาก อืม อืม แหนมเห็ดค่ะ คำละ คำละตอนละตอนไปเลย ตำซั่ว อืม ตำเขาตอนแล้วผมกับกระเซาะกระเซิง เลี้ยงลูกไปนำค่ะมื้อนี้ รถกันแรงน้ำค่ะ อืม ฉ่ำมาก ตัดหัวออก แหนมเห็ดนะคะ คำละตอน แซ่บ อืมพี่น้องจ๋า ขออนุญาตใช้ช้อนซด อืม นัวมาก อืม <coughs> เออไอ้น้ำลูก อืม แซ่บ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง กินบ่เบิดจังหน่อยสิโซยต่อมันเผ็ด กราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะคะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะคะ ช่องตัวตุ่นกินแซ่บ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ